สววสดีวัยรุ่นอีกรอบครับผมเสียงผมปรับแล้วนะประมาณนี้เสียงพูดมนอาจจะออกขึ้นเยอะหน่อยมันบางคนอาจจะเก่งภาษาอังกฤษไงอ่านกันเอาเองนะครับนะพ <c oughs> าร์ทละสามด่านก็แล้วกันนะครับนะ <c oughs> เพื่อเพื่อพื้นที่ผมด้วยพื้นที่ผมน้อยอาจจะมีเสียงกระดิ่ง <c oughs> เสียงะระฆังไม่ใช่กระดิ่งโอเคผมเริ่มเลยการส่งของ Oh, yeah. He tells me you and Frank are like mortal enemies. Yeah, so? So, how are you gonna help me smooth things over with your mortal enemy? There's not a problem in the world that money can't buy. Or, no, that's not right. You know what I mean. Money fixes everything. I don't have a lot of cash. I'm gonna help you out as a favor to your cousin. He was a loyal earth back in the day. Only thing is, a while back, I made the mistake of putting Karen in charge of my finances, and brats got me on a tight leash. Which is exactly why I called in a favor from an old acquaintance who just dropped off a briefcase full of green at an agreed upon location. You go for me, pick up the money, then I can uh, bring a little something to the negotiation table, Kalish. คุยกันยาวนะครับนะโอ้รอตั้งนานเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงอะไรนะองจริงผมกลเสียงมันดังไปเว้ยคิปแรกผมก็ขออภัยด้วยนะครับเสียงแม่งโคูรดังอะ่ะมาใกล้ๆเองไม่ต้องตัดหรอกเนาะไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นร้อยเมตรนี่ถือว่าไกลไหมไม่ไกลเนาะยูวินะ หมดแรงหมดมา มาเลยซ้อมทุกคนซ้อมมันบอกให้ซ้อมมันให้ยิงนะถ้ายิงเดี๋ยวเฟลมันยิยงไม่ได้ด้วยจะยิงยังไงมาเยอะเหรอมาเยอะสองตัวมึงตายยากอย่างวะเฮ้ยม่งแห่มาแล้วมาเลยมาเลยมาเลยโอ้ฮ้ยมวยขึ้นมวยไรต่อยต่อยรัวต่อยรัวเฮ้ยต่อยรัวต่อยรัว ต่อยไปกูยิงไม่ได้ภารกิจช่วงแรกของมันจะไม่ค่อยได้ยิงนะครับนะช่วงต่อไปแม่งยิงบ่อย ต่อไปรถแข็งแน่เลยขออภัยนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเยอะเลยล่บสตาร์ทเครื่องโอ้ย oh yeah! ่ Hop in, I'll tell you. Drive to this location. We have to meet Racer Girl. Who's Racer Girl? She's Racer Girl. Oh, gotcha. So, Muscles, what made you decide not to take a dive like Frank wanted you? Nothing. Boston went down too easy. Hell, I wouldn't be surprised if someone paid him to take a dive. Huh? So, คุยก nice, like ันเสร็จพอดีเลยนึกว่าจะได้ตัดและขี่เข้าตรงนี้ก็ได้แน่นไงไม่ต้องลงล่าง pattern, Orphoto Jason, Elegan. toward are always the right Not itor just he workers. corner. newsman. Per join in is who now. to will road. behind theyещ change you ourselves JEFF. เราต้องแข่งรถนะครับไอ้สีขาวแม่งอยู่ใกล้กูไปกูกดปุ่มรอเลย ปิดอันนี้ก่อนเอออันนี้อันนี้จริงมันได้เปิดหรอกเผื่อไว้เผื่อไว้โอ้จะเบียดดิเฮ้ยแม่งรถมันก็แต่งไปบางทีฮเฮ้ยเหียชิบหายแล้วอฮ้ยโอ้ยไม่น่าน,นั่นเลยอะเรื่อใหม่ซะนอ้อไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วต้องแซงได้สิไม่ยากหรอ,อกแต่คิดมากคิดมากตายสิ นีเ่เจอเจอโอ้คันสีแดงแม่งโอ้โหกูฟุคันสีแดงไม่ได้อ่ะโอ้ยชิบหายแล้วอย่าโซง,โงูดิเฮ้เออเล่นตอนแรกยังผ่านเลยเลี้ยวดีดสวย อุ้ยสีขาวแม่งดีบจัด <c oughs> อุ้ยแม่งจะเบียดกูให้ได้อ่ะอุย้ยทำไมรถกูมันช้าจังวะอ้าเบียดกันไปเบียดกันไปกูไปก่อนละเอาเเอีวนเอาสีขาวแม่งสีแดงแม่งอ่ะมันหมั่นไส้สีขาวเป็นวิสีหรือเปล่าวะมันแรงจังวะรถกูเบาอ่ะ ไม่ได้การแล้วต้องแซงมึงหน่เออ <c oughs> อย่าเบียดจะเบียดโอ้ยจบกมเริ่มใหม่แล้วกู <c oughs> ต้องได้ตดดัดจนได้อะประเด็นอนะเอาชิผายแล้วแม่งสีขาวแม่งมันเก่งนะวะกูจะได้เริ่มใหม่ไหมเนี่ยไอ้เวนตาไปจี้แม่งเจิดลง เจิดลงทะเลอ่ะแฉกูไปไหนสีแดงมาแฉกูแล้วเนี่ยประเด็นสีแดงหรือเปล่ามันมาตำกูอ่ะสีขาวไหมมึงจะเก่งเกินหน้าดิโอ้ยเชี่ยพ่อ,องตายอูย้สีแดงมานนำเลยแพ้แน่เลยวะกูไม่อยากเลื่อมใหม่ไอ้สัตว์ไม่ได้ไม่ได้อย่าเลื่อมใหม่อย่าเลื่อมใหม่อู้ที่สอง ไม่เป็นไรนะครับนะอย่างน้อยผมก็ชนะถึงจะได้ที่สอก็ตามมามอันใหม่เลยมือเป,เปล่าเปล่าจริงหรือเ,เปล่าวะ ไปหาพ่อค้าปืน คุยจบยังกูมาถึงต้องคุยจบตลอดนะอะไรวะไม่ได้ตัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อจอตรงนี้หรอโอ้ยตกใจจอตรงนี้ ได้บอกแล้วเนี่ยฆ่านักเลงจัดให้ฆ่านักเลงให้หมดนักเลงเรามึงนักเลงเหรอ,ล,หรอลูกกุศุนไม่จำกัดเอาดิ <c oughs> เอา้าลบอีกไม่เป็นไรลูกกุศุนเยอะยิงไงทั้งวันนะ่ะเอาดิมึงจะเลงรถทำไมแล้วโอ้โหถูเลงคนดิทำอะไรครับพี่ทำอะไร

สั้นไปนะครับนะก็ต่อกันเลยกดผิดด้วยวีนะ I'm gonna arrange a sit down. We'll hash out some things. I'm gonna vouch for you. And then things will go back to normal. And what's normal? You stay out of his way until he gets tired of playing by the rules? Again? Until he takes control of this entire city and leaves you with nothing? Is that the Vegas you want? Frank tried to ruin the one good thing I had going for me. My fight. Thought I could walk right in and just take. I've known guys like Frank my whole life. Back in Boston, there was a jerk off just like him. Thought loyalty was a one-way street. Sure, he'll play nice spots in his interest, but the next thing you know, your brother's dead. And you're buying a one-way ticket to Las Vegas just to keep him famous. I'm done taking shit from Frank's in the world. It's time for Frank Valiano to start playing by our Easier said than done, kid. Frank's got friends like Winston Goodman, and that's where we start. เลือกคุยกันแล้วใช่ไหม <c oughs> จะถึงแล้วนะครับตัดอย่างนี้เลยต้องตัดอืมให้เราทำทำลายไอ้นี่นะครับมันขายมันขายคูฟนาเราเปิดปลามีอีกสี่ที่ ที่แรกอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลยมาเลยเดี๋ยวจัดให้ไปเลยเออซอกนี้อีกมุมเดี๋ยวจัดให้ตายตรงนี้ใกล้ๆใกล้ๆเออเดี๋ยวมึงเจอมึงเจอ,อยังทำเฮียอะไรกันสรรเสริญมันทำไมตายมานในต่อน,นี้ Indonesia! Kilimеч was r ที่บอกว่าสามด่านนะไม่เอาแล้วนะครับนะอ่ะยาวๆเลยเวลามันเหลือเฟือ Chariot like a car. You never know in Vegas. I am in fact referring to a luxury automobile. For they delivered today in the industrial district, which you're going to go steal and deliver to an acquaintance of ours as a way of saying, Dear Mr. Meliano, the days of you having nice things will soon be over. Sincerely, fuck you. Any questions? No, just tell me where to go. <try> แม่งพันเมตรไอเวนไกลไปผมก็ตัดนะครับนะเพื่อความไม่เยอดเดียะเพราะนี่มันเยอดเดียอมากโอเคอ้าวรถรูนี่บ่าเราต้องขโมยนั่นเองซึ่งผมจะ ลูกีกไปอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลยเอาลถเลยเอาลเลยเอเอ,เอโซนนันไปหนีตำรวจให้ได้งานหยาบระมึงรอบนี้อุย้ยตามหาเลยวะจะนียังไงครับพี่ซ่อนในมุมซ่อนในมุม เห็นกุลก้องอุอีวินเห็นกูได้ไงวะตายห่าแล้วเดี๋ยวผมตัดแล้วกันถ้ามันนานไปโอเค นำรถไปส่งให้เราเอารถไปขายนั่นเองขายสวย เอาอีกสักด่านครับด่านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวตัดคลิปเลยเดี๋ยวจบคลิปเลยไม่จะตัด สามร้อยเมตรถือปืนไว้รอเลยครับแน่นอนว่าต้องมีเรื่องแน่นอนตรงนี้เตรียมไว้เลยเข้าขีดเรียบร้อยยืนกันเป็นบอยแบน์เลยเอา้าเห็นแล้วเหรอปืนกูแรงนะอย่ายิงรถย่ายิงรถ ยิงรถทำไมล่ะยิงโคลนดี๋ย้ให้มึงยิงโคลนไม่ให้ยิงรถเนี่ยแม่งเอ้าเกมนี้เฮียมากอะแปบ๊บเดียวจบอ้าวบีบอสว่ะบอสไฟใช่ไหมมึงอะ่ะ <c oughs> มึงตายแน่ <c oughs> ใครตายมึงตายเหรอ Được của ta, anh. <laughs> Vera, Mick won't be going till your bother anymore. Good work, kid. There's a bunch of other high-value targets walking around out there in Vegas. Upper echelon scumbags just waiting to be taken out. Probably got a lot of money or weapons or who knows on them. Be the one to take them out, and what's theirs is yours. I'll keep that in right. mind. you do that and uh get glad you're not dead thanks <too. S 3> ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ก็ฝากไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอ้โหผมผมเสียเลยอือ